คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ คือโดนเทแบบงงๆอ่ะ คือคุยคุยอยู่ดีๆปกติดูไม่มีอะไร แต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งเขาก็เริ่มหายไปจากคุณ เริ่มเฟดออกไปจากคุณ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วจู่ๆเขาก็หายไปจากคุณเลย ไม่คุยกับคุณอีกต่อไป แล้วคุณก็ได้แต่นั่งงงและหาคำตอบไม่ได้ นี่คือเหตุการณ์ที่หลายคนเจอกันบ่อยมากครับ คือการแบบโดนเททิ้ง ซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วการจะโดนเทแต่ละครั้งเนี่ยมันมีสัญญาณนะที่มันบ่งบอกมา แต่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยสัญญาณนั้นมันคืออะไร แล้วมันเลยทำให้คุณแบบเกิดอาการงงตอนโดนเทไง เพราะคุณจับสัญญาณไม่ถูก ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าคุณรู้ว่าสัญญาณมันคืออะไรอะเราจะได้เตรียมใจถูกได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับสัญญาณได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นครับคลิปนี้ครับผมจะมาบอกครับว่าสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่าคุณกำลังจะถูกเทเนี่ยมันมีอะไรให้เช็คบ้าง คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คุณเจออยู่เนี่ยคุณกำลังถูกเทนะ แต่ถ้าหากว่าคุณกำลังถูกเท คุณอาจจะต้องมีวิธีการบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ถูกเทได้ ซึ่งการจับสัญญาณได้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี มาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือเขาจะเริ่มทำตัวห่างเหินกับคุณครับไม่ว่าจะเป็นการตอบแชทที่ช้าลง ปกติอาจจะคุยกันตลอด แต่เขาเริ่มตอบวันหนึ่งแบบ 4-5 ครั้ง หรือเวลาจะนัดเจอ อยากจะโทรหาเงี้ยก็ยุ่งตลอดไม่ว่างตลอดทำทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงการที่แบบคุยกับคุณ อันนี้คือการแสดงตัวว่าห่างเหินกับคุณละ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณเจอแบบนี้แปลว่าคุณเริ่มมีโอกาสที่จะถูกเทละ ซึ่งปัจจัยอาจจะมาจากการที่ว่าเขาเริ่มมีคนใหม่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกไม่ประทับใจตัวคุณบางอย่าง แต่เขาไม่ได้พูดออกมา มันมีหลายปัจจัยที่เขาทำตัวห่างเหินจากคุณ ซึ่งนี่คือสัญญาณแรกครับ ต่อมาสัญญาณที่2ครับก็คือเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมที่จะมีใครช่วงนี้ครับ เวลาที่คุณถามเขาว่าแบบความสัมพันธ์ของเรามันเป็นยังไงหรอ เธอคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้หรอคำตอบที่คุณได้มาคือช่วงนี้แบบยังไม่พร้อมที่จะมีใครเลยอยากโฟกัสงานก่อนอยากนู่นนี่นั่นก่อน ถ้าหากว่าคุณกำลังอินกับเขาอยู่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันกำลังไปทางที่ดีอยู่แต่เขามาพูดประโยคนี้กับคุณเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสถูกเทได้ในอนาคตครับเพราะว่าเขาไม่พร้อมที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้กับคุณหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่สำหรับเขา เขาเลยต้องพูดคำว่าเขาไม่พร้อมที่จะมีใครช่วงนี้ แต่ในความเป็นจริงคือเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะมีคุณช่วงนี้ สัญญาณข้อที่3ครับก็คือเขาไม่มีแผนอนาคตร่วมกันกับคุณอย่างชัดเจนครับคือคนเราเนี่ยเวลาอินกันเนี่ยมันจะต้องมีการพบปะนัดเจอกันเป็นช่วงๆตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไปกินชาบูกันวันนี้ไปกินปิ้งย่างกันวันนี้ไปดูหนังเรื่องนี้กันเดี๋ยววันนี้เจอกันนู่นนี่นั่น แต่ถ้าหากว่าเขาไม่มีแผนอนาคตกับคุณเลย หรือว่าถ้าหากว่ามีแผนแต่แผนไม่ชัดเจน เช่นเฮ้ยเดี๋ยวกลางๆเดือนนี้เดี๋ยวเริ่มว่างแล้วเดี๋ยวไว้นัดเจอกัน พอเบี้ยวนัดไปอีกผัดไปอีกเฮ้ยโทษทีช่วงนี้ไม่ว่างเดี๋ยวไว้เป็นสิ้นเดือนแทนได้ไหมพอดีมีงานเคลียร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยการถูกเลื่อนนัดหลายครั้งการไม่มีแผนอนาคตอย่างชัดเจนอ่ะอันนี้เป็นสัญญาณที่ผมบอกแล้วว่าเขากำลังเริ่มจะตัดคุณออกจากชีวิตไปละซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันบ่อยมากแต่คนเรามักไม่รู้ตัวคิดว่าเฮ้ยเขางานยุ่งจริงคิดว่านู่นนี่นั่นจริงแต่คุณเชื่อไหมว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่า มันงานยุ่งนะแต่ถ้ามันอยากเจอมันกำลังอินกับคนคนนี้มันก็จะจัดเวลามาเจอได้สัก5ที10นาทีมันก็จะทำได้แต่ถ้าหากว่าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่เมื่อก่อนเขาเคยแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปกินชาบูกันนะวันที่2นะแต่จู่ๆวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ว่างให้คุณเลยอันนี้แปลว่าเขาเริ่มที่จะไม่สนใจตัวคุณละซึ่งแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสโดนเทได้ถ้าหากว่าเขาเป็นแบบนี้ต่อมาครับสัญญาณที่4ครับก็คือเขาเริ่มมองหาคนอื่นครับจากเมื่อก่อนเขาดูโฟกัสแต่กับคุณแต่ว่าพอหลังๆมาเนี้ยเขาดูแบบว่าเริ่มออกไปเที่ยวบ่อยเริ่มมีโพสต์อ่อยๆในโซเชียลเริ่มเช็คเรตติ้งบ่อยๆหรือว่าอาจจะเป็นการโหลด dating app มาเล่นอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าเขาพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาซึ่งสัญญาณเหล่านี้มันถือว่าเป็นการที่เขาเริ่มมองหาคนอื่นแล้วถ้าหากว่าคุณเห็นว่าเขาเริ่มที่จะมองหาคนอื่นๆอยู่นั่นแปลว่าคุณมีโอกาสจะโดนเทได้ทุกเมื่ออาจจะเป็นข้ามคืนเลยก็ได้และต่อมาสัญญาณที่5ครับก็คือคุณเริ่มรู้สึกไม่สบายใจที่จะไปปรึกษาหรือพูดคุยกับเขาเหมือนเดิมแล้วผมบอกเลยครับว่าอันนี้มันลึกมากนะเพราะว่าบางทีอ่ะเรามักจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าจู่ๆอ่ะทำไมเรากลับไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เราจะยังสบายใจที่จะคุยกับเขาเหมือนเดิมใช่ครับเขาอาจจะเคยแบบว่าทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจที่จะคุยได้ทุกเมื่อแต่พอวันหนึ่งถ้าหากว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทักไปเราจะไปรบกวนเขาบอกว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มมีสเปซกับเราเริ่มแบบว่าไม่ค่อยได้คุยกับเราแล้วเราจะมั่นใจได้ไหมว่าเขาจะยังรับฟังเรื่องที่เราอยากระบายให้เขาฟังได้อยู่ไหมถ้าหากว่าคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้นะแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังจะจบลงแล้วเพราะแน่นอนครับว่าบางทีอ่ะสิ่งที่คุณรับรู้กับเซนส์ของคุณที่มันรับรู้โดยธรรมชาติอ่ะบางทีมันแตกต่างกันบางทีสิ่งที่คุณรับรู้มาคุณรับรู้ว่าเฮ้ยเขาก็ยังดูโอเคนี่หว่าแต่บางทีเซนส์ของคุณมันบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันไม่โอเคแล้วอะแล้วบางทีเวลาคนอื่นมาถามคุณว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างวะกับคนเนี้ยคุณก็เริ่มรู้สึกว่าคุณตอบไม่ได้แล้วถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะนั่นแปลว่าในความสัมพันธ์นั้นอ่ะมันเริ่มที่จะถอยหลังลงเหวไปเรื่อยๆแล้วซึ่งแน่นอนครับว่านี่ก็คือหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่าคุณกำลังจะถูกเทจริงๆแล้วไอ้5ข้อนี้มันไม่จำเป็นต้องเรียงกันก็ได้นะคุณอาจจะเจอแค่บางข้อเนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกได้แล้วว่าคุณอาจจะถูกเทได้เพียงแค่คุณเจอแค่ข้อเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย5ข้อนี้คุณสามารถกลับไปเช็คได้ว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขามี reaction เหล่านี้หรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่คุณสงสัยอยู่เนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่าเพื่อให้คุณได้รับมือต่อไปได้ว่าเฮ้ยถ้าเขาจะเทแล้วเนี่ยเราจะต้องทำตัวไงต่อไปดีซึ่งเนี่ยครับคือสัญญาณที่คุณสามารถดูออกได้แต่หากว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันเห็นแล้วว่าคนคนนี้กำลังจะเทฉันแต่ฉันไม่รู้ว่าวิธีที่จะรั้งเขาอยู่ได้เนี่ยมันต้องทำไงคุณสามารถทักปรึกษาผมแบบส่วนตัวได้ที่ LINE @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผม ฌอง คาริสครับ